เรื่องนี้คือตอนที่อ่านใช่ปะไม่คิดว่ามันจะมีคนที่จะทำอะไรแบบนี้กับคนที่ตัวเองรักอะ
มันร้ายแรงมากไหม
มันแล้วแต่คนคิดนะแต่เราว่าร้ายแรงอยู่ฟังนะอืม
ได้ได้ได้
ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่จะซื้อแหวนเพชรปลอมให้แฟน คิดว่าผิดปะ จากชื่อเรื่อง
อยากฟังก่อนแล้วกัน
เออโอเคได้ สวัสดีครับผมขอแทนตัวเองว่าชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีผมกับแฟนผมได้วางแผนว่าจะแต่งงานกันในเร็วๆนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าแฟนผมเขาอยากให้ผมซื้อแหวนเพชรเป็นแหวนมั่นให้เธอมาพูดพูดว่าเพื่อนที่แต่งแล้วได้แหวนนู่นแหวนนี่สวยมากเพชรใหญ่มาก ใจจริงผมก็อยากซื้อให้แหละแต่พอดีด้วยโควิดทำให้ธุรกิจผมขาดทุนเยอะมากและผมก็ได้เริ่มลงทุนหุ้นเพราะช่วยเพื่อนแล้วก็เสียหายเยอะมากเหมือนกันผมเลยคิดว่าจะขอแฟนแต่งงานด้วยแหวนเพชรปลอมไปก่อน
อืม
แล้วพอผมได้เงินคืนจากธุรกิจหรือหุ้นที่ผมเล่นแล้วผมจะซื้อของจริงที่แบบเหมือนกันมาสลับให้ทีหลัง ผมผิดไหมที่จะทำแบบนี้เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่มีทางเลือกจริงๆและการขอแต่งงานก็จำเป็นเหมือนกันเพราะมีพูดพูดคุยคุยกับผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงไปแล้วผมผิดหรอ
เอาจริงๆนะรู้สึกว่าถ้าคุยกับแฟนอะแล้วแบบเหมือนเขาเข้าใจอะก็มันจะมันจะไม่ผิด
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าแบบแต่ว่าคือเหมือนคือผู้หญิงอะคือเหมือนคือ get ป้าที่เมื่อกี้ที่บอกว่ายังไม่รู้ขอฟังก่อนเพราะรู้สึกว่าคือไม่รู้ผู้หญิงอยากได้แบบแหวนเพชรขนาดใหญ่ขนาดไหนให้มันวื้อหวาแบบคนดูอู้แหวนเพชรเม็ดใหญ่มากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยแบบเออขอฟังเจ้าของเรื่องก่อนละกันว่าแบบทำไมถึงอยากซื้อแหวนเพชรปลอมแต่พอฟังแล้วรู้สึกว่าแบบเขาก็มีเหตุผลนะเพราะมันด้วย
อืม
เศรษฐกิจช่วงนี้อะโควิดด้วยอะไรเงี้ยมันยิ่งแบบเหมือนแบบ ทำให้หลายๆอย่างมันรัดตัวไปในตัวเลยแล้วแบบก็อยากจะแต่งงานอีกคือเขาก็แบบเชื่อมั่นว่าเขาจะแต่งงานผู้หญิงคนนี้เขาจะแต่งงานใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันเลยเหมือนแบบแต่ว่าการที่แบบแต่ว่าตอนเนี้ยฐานะหรือการเงินเศรษฐกิจมันยังไม่มั่นคง แต่ก็อยากให้ผู้หญิงมีแบบมีหน้าตาให้ผู้ใหญ่ดูอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือควรถ้าใช่ซื้อแหวนเพชรปลอมอ่ะควรปรึกษาควรพูดคุยกับทางแฟนดีกว่าว่ารับได้ไหมถ้าไม่ไหวก็ลดลงมาหน่อยไหมเป็นแบบเป็นแหวนอย่างอื่นแทนหรือว่าเป็นแบบอะไรที่มันสามารถแทนใจกันได้หรือเป็นแหวนแบบที่ไม่ใช่แบบแหวนเม็ดเพชรเม็ดใหญ่อะแต่เป็นเม็ดเล็กก็ได้อะไรเงี้ย
จริงๆคิดเหมือนกันเลยรู้สึกว่าไม่ควรที่จะคิด
ใช่ไหม
option ว่าปลอมด้วยซ้ำแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นซื้อแหวนเพชรที่เล็กๆไปก่อนหรือว่าซื้อแหวนทองหรือซื้อแหวนอะไรก็ได้ที่ว่าแบบมันราคาถูกกว่านี้อ่ะแต่ไม่ใช่ของปลอมอ่ะไปก่อนแล้วเวลาได้เงินคืนหรือว่าเวลาแบบเออเวลาได้ธุรกิจดีขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็ค่อยซื้อแหวนเพชรแบบไม่ได้ใหญ่หรืออะไรให้ทีหลังน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากพูดใช่ปะก็คือว่า
ใช่
อาจจะเป็นแบบในกลุ่มผู้หญิงอยู่แล้วถ้าสมมติว่าได้ได้แหวนเพชรมาก็อาจจะอยากอวดให้เพื่อนดูอยากอวดให้คนนู้นคนนี้ดูอยากอวดให้ญาติดูใช่ปะแล้วถ้าสมมติว่าเจ้าของเรื่องเนี้ยให้เป็นแหวนเพชรปลอมอะแล้วผู้หญิงเขาสวมใส่ไว้อะแล้วถ้าสมมติว่าเอาไปให้คนอื่นดูอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วคนอื่นเขาดูออกอะว่าปลอมอะ
อือหือ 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 อือหือ
คนที่หน้าแตกคนที่แบบขายขี้หน้าก็คือตัวแฟนคุณนะแบบเจ้าสาวนะที่จะแบบหน้าแตกเลยอะแบบ
ใช่ใช่ ใช่
อายนะแบบแหวนเพชรปลอมแบบใส่แล้วก็แบบไปบอกคนอื่นว่าเนี่ยแหวนมั่นแบบแฟนซื้อให้อะเม็ดใหญ่มากเลยสวยมากเลยแล้วคนอื่นเขารู้อะว่าปลอมอะ
เป็นปลอมเออเออ
เออ
ก็น่าแตกแต่เหมือนแบบอยากจะเหมือนแบบลองให้แฟนลองให้ผู้ตัวเจ้าของเรื่องอะคุยกับแฟนดูว่ากลางทางของพวกเขาสองคนคืออะไรดีกว่าเพราะว่าเหมือนแบบ
อืม
เหมือนว่าตัวแฟนก็ต้องเข้าใจว่าแบบตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้น
มันธุรกิจมันไม่ดี
ใช่แล้วก็เหมือน
เออ
และอย่างแบบมันมีแบบถ้าเกิดมีแหวนแล้วก็ต้องมีแบบมีงานมั่นต้องจ่ายค่างานมั่นค่างานแต่งมันมีค่าใช้จ่ายเยอะมากๆที่แบบไม่ใช่แค่ตัวแหวนอย่างเดียวเลยรู้สึกว่าต้องหาหาวิธีการคุยให้มันกลางทางให้แบบทั้งเขาทั้งเราแบบสบายใจ
ใช่ใช่คิดเหมือนกัน คิดเหมือนกัน เออ ใช่แล้วถ้าได้จริงๆก็อาจจะต้องเลื่อนนะไปคุยกับผู้ใหญ่ใหม่ไหมแบบเลื่อนไปก่อนไหมเพราะว่าถ้าขนาดแหวนอะคุณยังไม่พร้อมที่จะแบบทำตามที่เขาต้องการหรือว่า
แบบ
ทำแบบซื้อสิ่งที่เขาอยากได้ใช่ปะแล้วไหนจะงานแต่งงานมันถ้าอนาคตมีลูก จะไหวไหมอะจะดูแลได้เหรอ
อือหือ ใช่อาจจะ
เออเพราะว่าธุรกิจคุณเท่าที่คุณเล่าก็คือยังดูไม่มั่นคงเลยอะ
อืมอาจจะลอง
อืม
คุยถ้าถ้าเกิดคุยแล้วเหมือนแบบถ้าฝ่ายหญิงเข้าใจแล้วทางและครอบครัวฝ่ายหญิงเข้าใจอะทั้งสองเอาจริงทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายเข้าใจดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ควรจะไปคืออย่างแรกอะก่อนที่จะส่งเรื่องนี้มาไปคุยกับแฟนก่อน
มัน อืมคุยกับแฟนว่า
ไปคุยกับแฟน
หากลางทางให้แบบทั้งสองฝ่ายอะโอเคที่สุดดีกว่า
อืมเพราะการใช้ชีวิตคู่มันคือการแก้ปัญหาด้วยกันการเข้าใจกันถ้าเกิดอันนี้ยังไม่ได้แต่งเลยยังไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยกันได้อะแล้วอนาคตจะทำยังไงอะ
จริงๆนะการใช้ชีวิตคู่อย่างที่พูดเมื่อกี้เลยคือเหมือนกันยิ่งพูดยิ่งเข้าใจกันอะยิ่งต้องยิ่งต้องพูดอะต้องยิ่งพูดถึงจะยิ่งเข้าใจกันถ้าแบบไม่พูดเก็บเป็นความลับแล้วในวันข้างหน้าเขารู้
อืม ใช่ต้องเข้า ต้องพูดเออ เออเขารู้ว่าซื้อปลอมให้หรือเขารู้ว่าธุรกิจคุณย่ำแย่แล้วคุณไม่ไม่บอกอะไรเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อือหือ
มันก็จะทะเลาะกันเปล่าๆยังไงมันก็ต้องทะเลาะกันอะถ้ามารู้ทีหลังอะ
มันจะเป็นปัญหาและอย่างมันแล้วมันจะเป็นเหมือนแบบปมเขาแบบทำให้เขาไม่เชื่อใจด้วย
อืม ใช่แบบถ้ามารู้เองว่าเป็นแหวนปลอมนะเขาคงรู้สึกโดนแบบหักหลังอะไรเงี้ยเราไม่โอเคเองอะเออ
อือหือ
ฉะนั้นไปบอกไปไปเริ่มคุยกับเขาก่อนเพราะว่ายังไงถ้าเกิดเขาเป็นแฟนคุณแบบคุยคบกันมานานถึงกับจะแต่งงานได้ยังไงก็ต้องเข้าใจกันได้อะ
ใช่
เออ ก็เรื่องนี้คิดว่า ผิดไหม จริงๆมันมีทางเลือกแหละเพราะว่าเจ้าของเรื่องถามว่าผมรู้สึกว่าผมไม่มีทางเลือกจริงๆคุณมีทางเลือกทางเลือกของคุณก็คือไปคุยกับแฟนของคุณก่อน
ใช่ลองคุยกันดีที่สุด
อืม ก็คือผิดนะถ้าแบบจะไปซื้อเลยโดยที่ไม่บอกเขาไม่ปรึกษาเขาอะ
ใช่อันนี้มีปัญหาแน่